ให้จากว่างโดยน้องนาพัฒน์และพี่ปั่น
頭の中ぷわぷかりキクシャクホガラケセラセラビビビデボン。
ตอนใบหน้า
popee the performer 頭の中ぷわぷかりキクシャクホガラケセラセラビビデボン。やかさけのかまず
พ่อจะทำอะไรอะ
でだか。
ยังหลับอยู่นี่นา ไหนขอดูหน่อยสิ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่ มันต้องมีอะไรแหละหน้า ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ๊ยเหนื่อยเหนื่อยหน้าตาของเคดามโนะจะเป็นยังไงนะช่างมาเถอะฉันนอนดีกว่า รู้สึกเหนียวเหนียวหน้าแฮะ ไปล้างหน้าหน่อยดีกว่าเฮ้ยป๊อปเป็นยายหลับยัง โอเคหลับแล้ว ป๊อปปี้หลับยัง อะไรของมันนะ เออเหมือนได้ยินเสียงอะไร ช่างมันเถอะไปดีกว่า หลับกันหมดแล้วแหละไหนขอดูไอเลี่ยนสิ ถ้าหลับแล้วก็ทางสะดวก เย้ย เงียบๆนะอย่าพูดนะ จะได้รู้วันนี้แหละว่าหน้านายเป็นแบบไหน ล้างหน้าอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยอย่าไปนะกลับมา ลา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  ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
けだものの顔は。
เฮ้ย
けだものの顔は。
อย่านะ เงียบเดี๋ยวนี้เงียบเดี๋ยวนี้
けだものの顔は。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 
จับได้แล้ว โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
けだものの顔は。けだものの
หุบปากเลยนะ หน้านายอย่างนั้นเหรอโนโนอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มนี้มันเพอเจอ ไม่ใช่นะโกหกหรือเปล่าเคดามโนะโกหกอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ไม่เชื่อไปกับแม่ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
けだものの顔はうい。
ทำไมอ่ะ มนุษย์กินกบ
ไม่น่าเชื่อเลย
นี่ไงทุกคนตัวเป็นหายไปแล้ว เฮ้ยอยู่นิ่งๆนายตัวบ้า
お母さんにだったよ。
ก็เริ่มอยู่สักที
けだものの顔はお母さんにだったよ。